โอ้ทุกคน พริกแม่ก้อยดกมากทุกคนโอ้ แดง แดงสุดๆแดงสุดๆโอ้ ดกทุกกิ่งทุกก้านนะคะนี่ดูเพื่อนๆดู ดอกก็เยอะดอกก็ตึมหือ เพื่อนๆดู <laughs> พริกเราพริกเราดกมากทุกคน นี่เพื่อนๆ แม่ก้อยพาเพื่อนๆมุดมาอยู่ในดงมะขามเปรี้ยวยักษ์ไหนน้องกิวโชว์มะขามเปรี้ยวยักษ์ให้เพื่อนๆดูสิ
นี่
นี่ฝักใหญ่มากทุกคน ปีนี้ปีนี้ต้นใหญ่มากทุกคน นี่ตรงนั้นก็มีนะแล้วก็มีนก มีนกอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่น
มีรังนก
นู่นนู่นที่เล็กตรงนู้นมีรังนกด้วย
ตัวตัว
พุทรา นะคะ
เมื่อเช้าก็มีรังนก
แต่ก็มีรังนกเหมือนกันเหรอเนี่ย เมื่อกี้ ความที่ปลอดภัยเขา
มีสองรังนกอยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้กันเลย นะครับแล้วเราก็มีคนเฝ้า พุทราของเรา
คล้ายกัน
เรียกว่านั่งกินน้ำดีกว่าไม่เรียกเป้าเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนของแม่ก้อยนะคะสวนบ้านไร่แม่ก้อยพาทำค่ะตอนบ่ายๆนะคะบรรยากาศเป็นยังไงเนาะแล้วเนื่องจากฝนตกหลายวันไหมคะน้องเกียว
หลายวันมาก
วันมากๆแล้วตอนนี้น้ำเราก็เต็มสระเลยโอ้เพื่อนๆดูนู่นนู่นพี่ไก่อยู่ตรงนู้น ดูดู
แล้วไว้
ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นจุดที่เราขุดโค้งหนองนาโมเดลใหม่ค่ะหนึ่งสองสามโอ้สามสามสี่บ่อเลยล่ะ <laughs> สามสี่สระเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
หนึ่ง
โอ้นี่นี่นี่ สวยมากสวยมากตรงนี้ก็มีนะนี่ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน ก็จะเป็นสระรูปหัวใจ นี่หูแดดแรงมาก ไปค่ะทุกคนไปดูด้วยกันเลย สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนวันนี้ตอนบ่ายๆนะคะแม่ก้อยมาที่สวนนะคะเนื่องจากฝนตก หูน่าจะสักสองคืนแล้วค่ะ น้ำเต็มดีมากแล้วแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาดูศัตรูปลานะคะไม่ใช่ศัตรูพืชค่ะ
เป็นไรกันเกิน
เนี่ย เนี่ยพวกกุ้งให้อาหารปลาเนี่ยเพื่อนๆดู นี่แล้วก็ให้อาหารปลาเพื่อให้ปลากินแต่ทุกคนดูอะไรเกิดขึ้น ท่านแนน
เมื่อกี้น้ำยังไม่ลึกใช่ไหมลงไปกินได้
คือให้อาหารปลาแต่ปรากฏว่า หมา
หมากินแทน
หมาหมาน้อยหมาใหญ่บ้านแม่ก้อยได้กินกินอาหารปลาทุกคนดูดูสิอือหือ
เมื่อกี้ลงไปกินได้ใช่ไหมแล้วพอท่วมขึ้นมาลงไปกินไม่ได้แล้ว
อ่า เออไม่กินไม่ได้เลย ขอต้อนรับทุกคนนะคะ ชมสวนนะคะแม่ก้อยพาทำนะ
เฮ้ยแต่
โอ้ดูปลาทุกคน
ปลาดูปลาดูปลา
โอ้
น้ำส้ม เก็บสนุกสังเกต้
โอ โอ้ปลาเยอะมากทุกคน โอ้ สวัสดีนะคะทุกคนที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศนะคะหลายท่าน request บอกแม่ก้อยแม่ก้อยทำไมยังไม่พาไปเที่ยว <laughs> ทำไมยังไม่พาไปเที่ยวที่สวนสักทีฝนตกบ่อยอะค่ะเพื่อนๆค่ะก็เลย <laughs> ตอนนี้ทำไมแม่ก้อยหัวเราะอย่างนี้เพราะว่าอันอันอันคุณหมาน้อยเขา <laughs> เขามาหอมแม่ก้อยเนาะ <laughs> หน้ามืดอะนะ น้องกิฟนะสวัสดีค่ะเพื่อนๆหรือยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราไปส่งไปส่งข้อสอบออนไลน์มาค่ะทุกคน อ่ะพี่กาย พี่กายพี่กายสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
ยัง ยัง
อืม
ตรงนี้ก็มียังไม่กินข้างนอก
นี่ทุกคน โอ้ ดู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  มาให้อาหารคุณน้องหมาค่ะทุกคน นี่ โอ้ปลาเยอะมากเดี๋ยวแม่ก้อยให้เพื่อนๆดู โอ้ดูดู โอ้ลมดีมากค่ะน้ำน้ำเต็ม ทุกสระเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มดีมาก นี่นี่นี่ตรงนี้ น้องกี
แดดไม่มีแล้ว
แดดได้มีแล้วแดดแดดบดแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ลมเย็นมากเลย
อ๋อ อืม อาจจะรกๆหน่อยนะคะเพราะว่าเนี่ยแค่ ฝน ฝนตกนิดหน่อยอ่ะแบบหญ้าแบบหญ้าดีดหญ้าโตเร็วมากทุกคน อืม
สดชื่น
สบาย โอ้ สวัสดีค่ะ ที่นี่สวน บ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะทุกคน
หน้าต่อไป
เดินหน้าต่อไปนี่ค่ะเป็นยังไงคะแม่ก้อยคะ นี่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ที่เราขุดเมื่อต้นปีเนาะ โอ้นี่สาตรงนี้รูปหัวใจแต่ตอนนี้ชักชัก ชักไม่เห็นหัวใจแล้วเพราะว่าน้ำเยอะมาก
ว่า
เนี่ยเห็นไหม อ
นี่คือื
ม
ห้องน้ำ
ค่ะ
ที่เราทำเสร็จ
ห้องน้ำพิเศษแล้ว นี่ ด้านหลังโอ้โห น้ำเยอะมากทุกคนก็จะเป็นตรงที่ แม่ก้อยปลูกตะไคร้ไปนะคะเพื่อนๆ
เคยเพื่อไม่ให้ฝน
ว้าว น้ำเยอะมาก
ตรงนี้ก็ไม่มีปลาเหมือนกัน
ต้นต้นไผ่นี่ปลูกทีหลังโตไวมากทุกคน นั่นน่ะ
เราจะเข้าไปไม่ได้ เพราะว่า
มันน้ำน้ำท่วมที่เพื่อนๆเห็นเป็นสะพานอ่ะ
สะพาน
อืม ไม่เห็นสะพานแล้วนะสะพานคอนกรีตที่แม่ก้อยซื้อมาเห็นไหมคะ
ท่วมแล้ว
ท่วมไปแล้วเนาะเห็นเงาเงาลางๆไหม
เห็นไหมคะทุกคน
นี่ น่าแล้วเกาะกลางก็มีไผ่กิมซุงสองต้นหูตัวแบบ
ตอนนั้นก็เหมือน
โตผิดหูผิดตามากๆเลยค่ะแล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ที่แม่ก้อยจ๋าจ๋าลูกจ๋าโอเคค่ะตะไคร้ที่แม่ก้อยจ๋า ปลูกไปแล้วก็มีมะพร้าวมะพร้าวมา มะพร้าวนี่ลงไล่ๆกับ เนี่ยไล่ๆกับกิมซุงนะคะ เนี่ยมะพร้าว เนี่ย ตัวดีมากเลยดูสิ ก็ปลูกใกล้ๆกับน้ำเนาะ ค่ะน้องกิ้วนี่ เอฟ ซี หลายท่านถาม แม่ก้อยสระรูปแม่ก้อยน่ารักมากเลยเป็นรูปหัวใจ นี่ แล้วก็มีมะพร้าวนู่นๆๆตรงนี้ที่น้องกิ้วพี่โกกิเขามาเล่นน้ำเนี่ยไม่เห็นสะพานเหมือนกันค่ะ ล้นชาชาอย่างนี้เลย
นี่ไง แล้วมานี่เลย
อืม เรียกน้องไข่ต้มไปลูกเรียกน้องไปลูก อืม ว่าไงครับ ว่าไงครับผม <laughs> โอ้ น้ำเยอะมากทุกคน
ทานทาน
นี่ก็จะเป็น ที่แม่ก้อยถ่ายเมื่อกี้เป็นสระตรงกลางนะคะนี่ก็จะเป็น ด้านหลังอีกสระหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งสองสาม สามสี่สระน้อยๆที่แม่ก้อยขุดใหม่นะคะทุกคน นี่ น่าขุดไหมโคกหนองนาโมเดล น่าขุดมากนี่ มะพร้าวมะพร้าว อืม ดูดีอ่ะดูดีดูดี นี่ตรงกลางตรงนู้นนะคะ ด้านหลังก็ก็จะสวยมากมีแคนา ตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าค่ะก็เป็นสัญลักษณ์ เขต พอดี นี่ นี่นี่กิมซุงกิมซุงกิมซุงต้นนี้ข้างหน้าที่เห็นนี่ก็ โอ้ ตั้งแต่สมัยเรามาปลูก
คน ทุกคนทุกคน
มาปลูกไว้ตอนแรกค่ะ
ทุกคนเห็นรังนกไหมคะตรงนั้น
โอ้หลังนู้นก็มีใช่ไหมคะโอ้ธรรมชาติมากเลยลูก โอ้จะบอกว่าเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวแม่ก้อยจะหาภาพขึ้นให้เพื่อนๆดูนะคือตามหลักตรงเนี้ยเราจะไม่เห็นดินอย่างนี้นะ เพราะตอนนี้ ตอนนี้น้ำเริ่มมาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะน้ำเริ่มเต็มห้วยเต็มคลอง ด้านนอกแล้วอะค่ะ ตามหลักตรงนี้จะไม่เห็นดินคือท่วมอะ <laughs> สรุปอธิบายง่ายๆ คือ ที่เพื่อนๆเห็นว่ามีดินมีร่องน้ำเป็นคดโค้งสวยๆอย่างนี้เนาะที่จริงคือเป็นน้ำเป็นทุ่งนาเป็นนาโล้นๆเลยค่ะ แล้วแม่ก้อยก็กับพ่อกุ้งเนาะก็เลยว่าเออเรามาออกแบบเป็นโคกหนองนาโมเดลสวยๆตรงนี้ดีกว่าโอ้ได้สมใจเลย <laughs> รอฝนมาทั้งปีเลยค่ะทุกคน ฝนฝนไม่ค่อยเยอะเนาะเนี่ยมาเยอะมาเยอะตอนท้ายอะค่ะ ตกตอนกลางคืน สองสามคืนแล้วมั้งเนาะ ค่ะเพื่อน
คนเห็นสะพาน
ๆนี่อีกต้นหนึ่งมะพร้าว
คุณแม่คะ
อ๋อตรงนี้ก็ต้องมาปลูกเยอะๆเนาะจะดีนะแม่ก้อยว่านะ ตรงนี้ที่เรายังอีกเยอะ ปลูกมะพร้าวเยอะเลยดีกว่า ในตรงนั้นก็ปลูกอีกหนึ่งสอง สองหรือสามต้นนะเกาะกลางนะคะ ทุกคน
ต้นมะพร้าวมี
นี่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่ พี่ไกด์พี่โกกิกับน้องกิ๋วก็ชอบมาเล่นกัน แต่ตอนนี้น้ำสูงขึ้นเยอะมากเลย
เราก็จะลงไปไม่ได้นะคะ
อืม ไม่ได้อันตรายค่ะลูกต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
เพราะมันลื่นค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ นี่ <laughs> สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ สุดยอดของความสุขของเรานะคะ คือ เนี่ยค่ะเพื่อนๆอยู่กับธรรมชาติค่ะ อ่าธรรมชาติ ธรรมชาติคือความสุขนะคะ เพื่อนๆ อยู่ใกล้ธรรมชาติให้มากๆ เพื่อนๆจะมีพลัง ในชีวิตสุดๆเลยล่ะ โอ้
ความสุขของหนู
ความสุขของหนู
ได้เล่นน้ำค่ะ
ได้เล่นน้ำค่ะ อ้าว นี่ดูสินี่ขนาดตรงนี้เพิ่ง เนี่ยดู อะไรเนี่ยแม่ก้อย <laughs> ทำไมทำไมทำไมสวนเจ้าหญ้าเยอะอย่างเงี้ยเพิ่งตัดไปค่ะทุกคนนี่หญ้าเยอะมากเดี๋ยวมาตัด
โอ้ฝนตกเยอะ
ตกเยอะค่ะเดี๋ยวตัดก็มาตัดแล้วก็จะเป็นปุ๋ยอะค่ะทุกคนค่ะ
เดินไปไม่ได้นะ
หญ้าสูงไปเหรอลูก
ไม่เอาจริงใช่ไหม
<laughs> เอากี่บอกคุณแม่เอาจริงเหรอคุณแม่ นี่ตรงนี้ค่ะ แม่อยาก ไปเดินถ่ายกลางสะพานให้เพื่อนๆดู เราไปไม่ได้ น้ำขึ้นเยอะมากค่ะทุกคน เพื่อนๆดูตรงนี้ไม่เคยเราไม่ เดินมาด้านหลัง อุดมไปด้วยหญ้าจริงเลย อย่าอย่าให้ฝนตกค่ะเพื่อนๆฝนตกนี่หญ้าขึ้นไวมาก เพื่อนๆอย่าลืมนะเราก็ใช้การตัดหญ้านะคะ ว้าว ใจจะไหนปาน ท้องไร่ท้องนาเราเองทุกคน นี่ เรายืนอยู่ตรงกลางแล้วก็มีสระ ประกบเราทั้งสองด้านเลยโอ้หลายสระค่ะสระด้านใน มีน้ำเยอะเหมือนกัน เตรียมกลับแล้วค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะทุกคนอืม ว้าวมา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 เล่นน้ำที่สวนบ้านแม่ก้อยกัน บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะทุกคน คิดถึงทุกคนนะคะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์อย่าลืมอะไรคะน้องเกล
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ
บ๊ายบายไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยนะ บ๊ายบายค่ะ